สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถผ่อนถูกนะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ ใครที่กำลังมองหา City นะครับ อยากได้ Honda City ปี 12 นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 มีเข้ามาแล้วนะครับ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาแค่ 200,000 ผ่อนอยู่ประมาณสัก 4,000 4,000 นิดๆนะครับ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆเลย ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาครับ 0984465222 นะครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะ ตัวรุ่นนี้นะครับ ทะเบียน 6415 รถคันนี้นะครับ อยู่ในช่วงของการรอปรับสภาพนะครับ แต่ว่ารถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงรายละเอียดเดี๋ยวเราต้องไปล้างอีกทีนะ อาจจะมีคราบฝุ่นอะไรพวกนี้แต่ว่าฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยนะครับ ตัวแก้มด้านข้างนะครับ ไฟหน้า multi-reflector โคมเดิม ตัวกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ รวมถึงตัวชุดสเกิร์ตนะครับ คันนี้มีชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้มีชุดสเกิร์ตมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวรุ่น SV นะครับ คันนี้ก็ได้ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ two-tone 4รูร้อยดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลังนะ นี่คือสภาพตัวรถแรกเข้านะครับ ถือว่าสวยนะ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ สภาพสมบูรณ์มาก ดูกระจกบานหน้านะครับ อันนี้ยังคงเป็น part เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็คันนี้ก็จะติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ หน้าเดิมนะครับ เดี๋ยวไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มีการไปแบบว่าชนหนักอะไรพวกนี้มานะ ไม่มีนะครับนี่ตัวรุ่นนี้นะครับ ได้ดิสเบรกมา 4 ล้อเลยนะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อ เดี๋ยวเรามาเก็บงานเพิ่มเติมให้นะ ราคาเบาๆ ใครหารถเก๋งราคาถูกก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 219,000 บาทนะครับคันนี้พอเราเปิดมาด้านใน คันนี้ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ ภายในโทนสีดำตัวชิ้นงานเป็นชิ้นงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เครื่องเล่นวิทยุนะครับ ใส่ CD ได้ เกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction มาด้วย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้เบาะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสภาพสวยเลยนะครับ เบาะหนังสภาพสวยเลย โครงสร้างตัวรถเองนี่ก็สวยนะครับ ไม่มีชน ตัวแผ่นเพจสภาพสมบูรณ์ครับ รหัสเครื่องยนต์ L15 นะสำหรับคันนี้ พวกงานสีเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเราไปเก็บเพิ่มเติม แต่ว่าตัวรถหลักๆเนี่ย โครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิม ไม่มีช้ำนะครับ ตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่มีช้ำ จุดแต้มสี QC เห็นอยู่ชัดเจนนะครับ แผงประตูด้านในกระจกนะครับ ตรงนี้ part เดิมหมด กระจกเปิดปิดเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกเปิดปิดเป็นไฟฟ้า ที่นั่งด้านหลังนะครับ กว้างนะครับ ตัวเครื่องยนต์1,500คันนี้ คุ้มนะ ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ ภายในสวย เพดานไม่มีแบบ รอยขีดข่วนรอยยันอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับแถมเบาะด้านหลัง มันพับได้ด้วยนะครับแบบนี้นะเห็นไหม ตัว SV นะครับคันนี้เบาะด้านหลังพับได้เบาะที่นั่งด้านหลังพับได้นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมด้วยนะครับรถไม่มีแบบว่าชนหนักอะไรพวกนี้มาไม่มีกระจกยังคงเป็น part เดิมอยู่นะครับใครที่หาความประหยัดความคุ้มค่าตัวเรื่องราคาอะไรพวกนี้นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ 219,000 บาทสำหรับตัวเครื่องยนต์ 1,500 ตัวรุ่น SV ปี 2012 นะครับนี่เลยเอาไปติดแก๊สก็ได้นะประหยัดด้วยนะครับตัวรุ่นนี้เอาไปติดแก๊สได้นะเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาใช้งานทำงานได้ปกติอยู่แล้วนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยถ้าสนใจคันนี้มีคันเดียวติดต่อผมได้โดยตรงนะครับออกแล้ววันนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับดูแลไปเลยของศูนย์ Honda นะครับทีนี้มาดูด้านท้ายกันต่อ นะรายละเอียดตัวด้านท้ายนะมีคันนี้มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกนะครับแล้วก็ตัวรุ่นนี้ตัวไฟท้ายเนี่ยด้วยความเป็นตัว Minor Change ตัวไฟท้ายเขาก็จะเปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับก็จะเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะตัวไฟด้านท้ายตัวชุดสเกิร์ตนะครับ ไม่มีแบบว่าชนหนักๆมาไม่มีนะ ชุดสเกิร์ตโดยรวมถือว่าโอเคอยู่ถือว่าสภาพสมบูรณ์ นะครับอันนี้เดิมน่าจะมีไปติดกล้องมาด้วยนะครับน่าจะมีไปติดกล้องมาแต่ว่าตอนนี้น่าจะเอากล้องออกไปแล้ว นะครับส่วนกระจกบานหลังนะครับอันนี้ฟิล์มเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับฟิล์มเสียแล้วแต่กระจกไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวนะครับกระจกยังคงเป็น part เดิมโรงงาน นะครับกระจกยังคงเป็น part เดิมโรงงาน นะครับส่วนด้านขวาเองนะครับเหลี่ยมสันตัวรถก็สวยนะครับ ไม่มีแบบว่ารอยชนด้านขวาไม่มีนะไม่มีนะครับ เหลี่ยมมุมคมสันตัวรถตัวหลังคานะครับ ตัวมือจับโครเมียมสภาพสวยเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูภายในด้านขวากันหน่อย ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะรายละเอียดเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าสภาพเบาะเป็นยังไงนะครับมีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้นะครับ ตัวรุ่นนี้ยังไม่มี ISOFIX นะรถ gen นี้ยังไม่มี ISOFIX ตัววางตำแหน่งคาร์ซีทแต่ว่าสามารถใช้ตัวล็อกเข็มขัดนิรภัยเนี่ยตัวล็อกได้ นะครับแล้วก็เบาะฝั่งขวา อันนี้ก็พับได้เหมือนกัน พับได้นะเหมือนด้านซ้ายเลยนะครับ โครงสร้างตัวรถ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคราบฝุ่นอะไรพวกนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคราบฝุ่น อยู่ให้ดูป้าย tag belt หน่อย รถผลิตปี 2012 นะครับโอเคคันนี้รถบ้านมานะครับก่อนอันนี้เป็นรถบ้านเป็นรถบุคคลมานะ กระจก part เดิมนะครับ กระจก part เดิมแผงประตูชิ้นงานพลาสติก ขึ้นรูปหมดเลย เป็นงานพลาสติกขึ้นรูปหมดนะครับ เดี๋ยวไปปรับสภาพอีกทีนะแต่บอกเลยว่าคันนี้คุ้มนะครับอาจจะมีเก็บงานมาบ้าง นะครับอาจจะมีเก็บงานมาบ้าง ตามสภาพตามการใช้งานนะรถ10กว่าปีแล้วปี12แต่ได้ราคาสภาพแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนล้อแม็ก เดี๋ยวให้ดูงานแม็กหน่อยนะครับแม็กเดิมนะครับ ขอบ16นะตัว SV นะครับและยางเป็นยางของ Bridgestone Ecopia ปี22ก็ยังถือว่าได้ยางปีใหม่อยู่นะ185 55นะครับ R16 นะครับ นี่เลยสภาพนี่คือแม็กเดิมของเขา นะเดี๋ยวไปปรับสภาพเพิ่มเติมใครสนใจโทรหาผมได้เลย 0984465222 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ทักทายเข้ามาได้เลยนะ นี่อันนี้กุญแจของเขานะครับหน้าตากุญแจเป็นแบบ Night Key เป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์ด้วย เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะนะถ้า ตามอายุแล้วเลขไมล์แล้วนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่แค่110,000 110,000 โล นะครับถือว่าไม่เยอะจนเกินไปนะครับสภาพตามการใช้งานจริงๆนะแล้วก็ตัวพวงมาลัยจะมีตัว paddle shift มาให้ตัวรุ่นนี้ นะครับซ้ายลบขวาบวกนะครับไฟหน้า นะครับ เปิดปรับสูงต่ำที่ปัดน้ำฝนนะครับโอเคอยู่ฝั่งซ้าย แอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับตัวรุ่นนี้เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอื่นๆอีกนะครับตัวคอนโซล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานทำความสะอาดซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้มีชำรุดแตกหักอะไร วิทยุโอเคใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ แอร์เย็นด้วยแอร์ทำความเย็นได้ดีเลยนะครับระบบแอร์ทำความเย็นได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับสำหรับตัว Honda City นะครับ 1.5 SV ปี 12 นะ น่าใช้น่าใช้นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมให้ดูอะไรอย่างตัวโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องนะครับว่ามีชนหนักมาไหมสภาพมียังคงสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะเรื่องอาชีพนะครับอาชีพนะครับใครออกรถคันนี้ได้บ้างนะครับ ถ้าคุณหรือ FC นะครับทำงานพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจนะครับอาชีพอิสระค้าขายออกได้หมดเลย นะเกษตรกรก็ออกได้นะครับ ประเมินรายได้ให้ตามจริงนะครับผ่อนไม่แพงยังไงก็อนุมัตินะครับออกรถคนเดียวจบเลยขอแค่เพียงรายได้ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับอายุงาน 4 ปีผ่านโปรขึ้นไปออกรถได้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 0984465222 นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดคันนี้กันต่อนะครับคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้ให้ดูเลยนะ เครื่องยนต์ iVTEC นะครับเครื่องยนต์ 1,500 4 สูบ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าพวกตัวโครงสร้างตัวรถอะไรต่างๆ ก็ถือว่าสภาพเดิมอยู่นะครับ โครงสร้างเดิม ไม่มีร่องรอยการชนหนักๆมานะครับ เบ้าซุ้มโช้คตะเข็บต่างๆนะครับ จะเห็นตัวหนังสือตัว R นะอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ว่ารถไม่มีการชนหรือการซ่อมมานะครับ ซ่อมหนักๆชนหนักๆมาไม่มี ฝากระโปรงสติกเกอร์บาร์โค้ดติดอยู่ครบนะครับ หัวน็อตฝากระโปรง ทั้งซ้ายทั้งขวาสภาพสมบูรณ์แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านใน นะครับ อันนี้คือสภาพเดิมหมดเลยนะ รถไม่มีชนนะครับ คานหน้าสวยนะครับนี่คานหน้าสวยเลย นะครับ สภาพสวยมากใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ มีคันเดียวนะ200,000กว่าบาท นะครับ Honda City คันนี้สภาพสวยเดี๋ยวเราไปปรับสภาพอีกทีหนึ่งแต่โดยรวมรถเนี่ยเดิมหมดฝากระโปรงยังคงเป็น part เดิมนะครับสติกเกอร์มอกติดอยู่ครบหมดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะ 219,000 บาท ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็จะผ่อนอยู่แค่ประมาณสัก 4,000 นิดๆนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์ 0984465222 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ หรือถ้าอยากจะนัดดูรถนะครับ ผมอยู่มินบุรีนี่เองนะครับ เสรีไทย 68 นะครับ สี่แยกมินบุรีเลี้ยวขวานะครับ ถ้ามาจากเส้นรามอินทรา นะครับ นัดดูรถได้เลยนะครับ ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ถ้าต้องการคำปรึกษาเรื่องการออกรถผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช่องกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ